ใครว่าถูกเท CEO BVLGARI โพสต์ถึงลิซ่ารัวๆท่ามกลางดราม่าเดือด เกิดกระแสดราม่ามากมายหลังจากที่ลิซ่าแบล็คพิงค์ได้ไปร่วมแสดงใน Crazy Horse จนเป็นเหตุให้บัญชีไวป๋ออย่างเป็นทางการของลบ และยังมีข่าวลือหนาหูว่าไอดอลสาวถูกแบนในประเทศจีน ขณะเดียวกันก็มีกระแสข่าวสองแบรนด์ดังที่ร่วมงานกับลิซ่าในปัจจุบัน อย่างซีลีนและ Bvlgari ได้ลบภาพของเธอออกจากบัญชีไวป๋อ และยังพบว่าบัญชีอินสตาแกรม Bvlgari ได้ลบภาพของเธอออกจากบัญชีไวป๋อ และยังพบว่าบัญชีอินสตาแกรม Bvlgari ได้ลบภาพบางส่วนของลิซ่าออกไป ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท จีนคริสโตเฟอร์ บาบิน ก็ลบภาพที่เคยถ่ายร่วมกับสมาชิก แบล็คพิงค์ ด้วย แต่ล่าสุดดูเหมือนคดีจะพลิกหรือไม่ เพราะว่าคุณบาบิน CEO BVLGARI ได้มีการโพสต์รูปลิซ่าลงในอินสตาแกรมรัวๆ ตอกย้ำความเป็นลูกรัก ลูกสาวคนโปรด และเชื่อว่าคุณบาบินอาจจะคิดถึง เพราะนานแล้วที่ไม่ได้ร่วมงานกัน หรือเจอกับลิซ่าในต่างประเทศ